بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني ما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال الحمد لله قَوْلُ الله سبحانه وتعالى Ya Subhanahu Wa Taala. Kita sudah pernah rumpun hadis, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi di kor di jalan sinto. Nabi akan mengajarkan hadis yang berkaitan dengan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, kan ta ta Nabi karin jun uh, junada. وابي عبد الرحمن معاذ بن جبان رضي الله عنه عنهما عن ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سنحلتني حديث من رنان تاتن أبي ذر جندب بن سنادة لأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما Nabi sallallahu alaihi wa sallam Deklawa Ittaqillahaisumakunta Tung takwata Allah Subhanahu wa ta'ala Nah, Wah, Tantayu Tidai na ta Nabi sallallahu alaihi wa sallam Nah, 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 การตักวาก็คือการย้ำเกรงนะครับก็คืออันตัฟอัลลอฮฺอามรระกัลลอฮฺุบิอิคลาสัลลิลลาห์นะครับก็คือการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮฺฮานุวะตาลาได้ใช้นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสนะครับวัติบาอัลลีรอสุลิลลาหะสัลลัลลอฮฺวะะไล้วะสัลลัมและปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีสัลลัลลอฮฺวะะไล้วะสัลลัมและอันตั้งุกขมานะอัลลอฮฺอันหูอิมติซัลลินะฮิลลาห์นะคครรัับบแลลละะกก็เิน ในสิ่งที่อัลลอฮฺตาลาห้ามนะครับนะปฏิบัติตามอัลลอฮฺในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานตะลาห้ามเราก็ต้องละเลิกนะครับฉะนั้นการตักว่าต่ออัลลอฮฺตาลานั้นนะครับในเรื่องของการทําอิบะดันะการละหมาดนะครับเรนะาละหมาดนะครับเราละหมาดเรนะาคนละหมาดสุรนะุตการละหมาดนะครับการละหมาดจะมาอาติมัสิดนั่นอยู่ในใน,ในเรื่องราวที่มีการตะวา่ทาทั้งสิน้นนะครับ ในเรื่องของการ,กร่ายอากาศนะครับเราตะกวัวในการ,กร่ายอากาศก็คือเมื่อเรามีสมบัตินะครับริสกีที่ลอตเตอรีให้เรามานะครับเราก็ต้องอบริจาคนะครับถ้าเราไม่มีอากาศเราก็จะมีการาการทาสดัดก็นนะครับการออกอากาศนั้นก็คือเป็นการรักษานะครับสมบัติของเรานะครับทาให้สมบัติของเรานั้นมีความบริสุทธิ์นะครับมีความสะอาด จากสินเปื่อนทั้งหลายนะครับฉะนั้นใครที่ไม่จ่าย z กัดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานวะตะลาจะไม่ไม่รับรองเขาในวันอาคิร์นะครับเผลอๆอาจจะเป็นการนะสมบัติของเขาที่ไม่จ่าย z a ก a นั้นจะมากลายมาเป็นงูที่จะลัดคอเขานะครับฉะนั้นเราอย่าลืมนะครับในรีทีเตอร์ตะลาให้เรามานั้นไม่ใช่ของเรานะครับทั้งหมดนะไม่ใช่ของเราทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นของคนลำบากยากจนนะครับเมื่อถึงในซอฟ นะไม่ว่าจะเป็นสากาศทองนะครับสากาศปะสุัตว์เอ่ยนะครับอากาศร้านค้าเอ่ยการทําธุรกิจเอ่ยนะครับทุกอย่างนั้นตกอ,ออกจากรดนะครับแล้วก็การถือสินอดของเราก็เช่นเดียวกันนะครับให้เราตักวาวให้เยอะๆนะครับการถือสินอดที่แท้จริงก็คือการถือสินอดจากการกินการดื่มนะครับการที่เรานั้นนะถือสินอดภายนอกและก็จิตใจของเรานะครับเราอย่าได้มีการพูดนะเรื่องราวที่ไม่ ไม่พึงประสงค์นะครับเรื่องราวที่ไม่ฮาลานนะครับเป็นการนินทาการใส่ร้ายป้ายสีเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับนะฉะนั้นเราต้องถือสิ้นอดนะครับที่แท้จริงก็คือการถือในสิ่งที่ฮา,ารอมนะครับนะแล้วก็การตักว่าต่ออัตตราในเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องของการ เรื่องของการเปิดเอารัดเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเราก็ต้องตักวานะครับสิ่งใดที่ลอตตาลาสั่งให้เราปิดเราก็ต้องปิดนะครับวตตียบอัตตาบิอัลเัียติลฮาซันะนะครับวัตตาบิอันซะฮาเศียติลฮาซันตะตัมฮุฮานะครับประการที่สองนะครับอ่าอับดุลลอฮ์สั่งให้เรานั้นได้ทําความดีให้เยอะๆนะครับหลังจากที่เราได้ทําความชั่วไปแล้วนะครับเพราะทุกคนนั้นไม่พ้นไปจากการปฏิบัติ ความไม่ด qu ีนะครับฉะนั้นการที่เราปฏิบัติไม่ดีนั้นเราต้องตามนะตามตามกระทำนะครับในสิ่งที่ดีดีนะครับทำความดีนะครับหลังจากที่เราได้ทําความชั่วไปแล้วนะครับการละหมาดของเราก็จะลบล้างความชั่วนะครับการเดินไปมัสยิดนะครับทุกเก้าที่เราเดินไปมัสยิดนะครับเราก็ได้ลบล้างความชั่วนะครับการซิกรุล นะครับก็เป็นการลบล้างความชั่วเช่นเดียวกันนะครับนะว่าข้อเรื่อกินน้าซะบีโคโลกินฮัสซันนะครับแล้วก็ตรงเอ่อเอ่อต้องมีมารยาทานะนะายาที่ดีงามนะครับนะมารยาทที่ดีงามกับใครละมัวอามาลาตินคอลิกนะมัวอามาลาเตลคอลิกนะครับวันมาวันมะัวอามาลาเตลคอลกนะก็นะนะคือการ การมีมารยาทกับพระผู้สร้างของเรานะครับก็คือมารยาทต่อ Allah s u b h a n a h ในการที่เราไม่ชี้ริกต่อ a l l นะครับแล้วก็ปฏิบัติคุณงามความดีในสิ่งที่ Allah ใช้และตามแบบอย่างสุนนะของท่านนาบีสุลตัลละฮ์ะละยู่อัสลัมนะครับันมุอนหมามาละตินข้อนตรีนะมบคุลกินฮัสซันแล้วก็เราต้องมีมารยาทนะครับกับเพื่อนพี่น้องของเรานะครับพ่อแม่ของเราเอ่ยลูกของเรานะครับคู่ครองของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านของเรานะครับแล้วก็ผู้ที่อุปถัมภ์เรานะครับก็ต้องขอดุอานะครับทุกครั้งที่เขาให้ให้ให้ของนะครับให้ฮาดียะเอ่ยให้จากาศเอ่ยเราก็ต้องกล่าวยาซาขุมลลอฮุคครรอนครับขอราสุบะฮามุตะลาประทานความดีให้กับเขาประทานริสกีที่มีความบริกัรกับเขานั่นคือมารยาทนะครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีตอนแรกประตวัชนะครับนะ ก็คือการใบมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ e ่มใสนะครับเจอหน้ากันให้สลามกันจับมือกันนะครับถามไถ่กันในสิ่งที่ดีๆนะครับนะให้สาลามให้อวยพรให้ซึ่งกันและกันนะครับนั่นคือมารยาทนะครับยิ้มให้ซึ่งกันและกันเป็นสดักวะพี่น้องนะครับฉะนั้นเราต้องอมีมารยาทกับพี่น้องของเรานะครับนี่คือเป็น คำวอเซียบจากท่านนบีสุลต่านละฮวาเลวะสันลำนะครับนะฮะดิษนี้นะครับนบีวาเซียบไว้สามอย่างหนึ่งตะวาสองการทําความดีนะครับนะให้มากๆนะครับเพื่อลบล้างความชั่วนะครับแล้วก็การมีมารยาทที่ดีงามนะครับเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺสุบฮานตะลาจะให้อ่าให้สวรรค์กับเรานะครับะดิษนี้มีบันทึกโดยอิหมัมอัตติมีดีเป็นฮะดิษฮะซันนะครับฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับเล็กๆน้อยๆกับ Uh, kamusan kon tahan nabi sallallahu alaihi wasallam kamusias kon tahan nabi sallallahu